teaser นะชึบชึบ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างนี้เลยคือมือคือแบบ
เออเวล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับพบกับพวกเราบิวและเก่งเหมือนเดิมนะคะ
กลับมาอีกแล้ว
ใช
วันนี้จะกลับมาในสภาพที่ต่างจากคลิปที่แล้วมากเพราะว่าวันนี้
่
work from home ค่ะ
ใช่ค่ะเรา
งานยังไม่เสร็จ
เราสองคนไม่ได้เจอกัน แล้ววันนี้เก่งก็กลับมาจากออฟฟิศด้วย ซึ่งอยากบอกได้คำเดียวว่าเหนื่อยมากแม่
ทำงานคนทำงานที่บ้านก็เหนื่อยค่ะโหนี่คือนี่งานยังไม่เสร็จเลยนะแต่ว่า ยอมยอมเสียสละเวลา
ใช่ 4EVE 4EVE มาเราต้องเอา 4EVE ก่อน
ใช่เพื่อน้องๆ
priority อ่ะ
จริงคือต้องบอกทุกคนด้วยว่าขอรัดคิวทุกๆ request เลยนะคะเพราะว่าวันนี้
อืม
Dance Performance เพลง Bomb มาค่ะ
บอมออกแล้ว
Bomb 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 Bomb
ยังไม่เคยฟังนะแต่ก็ตื่นเต้นไปด้วย
คือแบบ เออเก่งยังไม่เคยฟังบิวได้ฟังแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ดู
ใช่
เอ็มวี
อืม
นี่คือ
อืม
React แรก สำหรับบิวที่ที่เขาเรียกอะไรเป็นคลิป
performance ใช่ไหม
ยังไม่เออยังไม่เคยดูมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มีความตื่นเต้นนะ
แต่ก็จะเป็นก็จะเป็นแบบคลิปแรกของเก่งและบิว
จริงตื่นเต้นมาก
ครั้งนี้บิว spoil เก่งได้แล้วค่ะทุกคน
คือเก่งยังไม่ได้ดู teaser ด้วยซ้ำ
ใช่ ไม่มีเวลาเลย
ซึ่งบอกเลยจริงว่าถ้าคือแบบ teaser นะชึบชึบ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างนี้เลยคือมือคือแบบ
เออเวล เออฉันคิดว่าคือคลิปน้องอ่ะเป็นท่าเต้นแหละ แต่บิวนี่คือรำไทยเก๊กไปแล้วนะ
อืม
รำกังฟูไปแล้วนะ
กังฟูค่ะ
ไม่ใช่ท่าเต้นแล้วนะ
ไม่สามารถจริง เฮ้ย ไม่รอค่ะไม่รอแล้วเพราะว่านี่หนึ่งทุ่มแล้วถึงเวลาของเราสองคนโอ้ยตื่นเต้นนะ
โอเค ใช่ โอเค ได้เลย พร้อมไหมคะคุณบิว
พร้อมค่ะ
เอาแล้วนะคะ
นับค่ะ นับค่ะ
สาม สองหนึ่งกด
บอก นี่เห็นไหมกูบอกแล้วเห็นไหมกูบอกแล้วเออนะ
เออแต่ก็คล้ายๆที่แก อยู่นะ
น่ะ
อู้
โจลินคือชอบมาก
บิวอันนี้กูเต้นตามไม่ได้แล้วนะ
ไม่สามารถเหมือนกัน
เออฉันชอบ
แซ่บเด้อ ชอบชุดว่ะแต่ละคนคือแบบ
โอ้ยน้องเต้นแรงมาก
อื ม
เออฉันได้ท่านี้แหละ
อืมเห็นท่า ขอลองปอกฟ้า
โอ้ยท่าดูยากเด้อ
เจ ลูกแกะชุด เออน่ารักอยู่นะบางท่า
เอาเป็นว่าในคลิปนี้ฉันชอบทุกคนเลย
ละละละ
ละละ
เนาะ
เออ
เคยชอบว่ะท่าเท่เดีย
ฉันชอบชุดน้อง โอ
อืมอ้
ยสุดืแม่
ม มึงก็ชอบท่าให้ชื่อคนลุก อืม
สุดมาก
มึงกูชอบชุดพันมาก เห็นขอบแดงมาก
เออ
แซ่บมาก
ฉันชอบชุดสีเขียวตาออกมาก
โอลินคือแซ่บปะชุดเนี้ย
อืม
อืม กางเกงฮันน่าเหมือนลิซ่าที่เต้นมันนิ่งใช่
ใคร ใครนะ
กางเกงฮันน่าข้างหลังอ่ะ
อ๋อ อืม เออชอบท่านั้นอ่ะ
อืมก็ได้ท่าเดียวแหละทั้งเพลงอ่ะ
สุดมาก
อื
โอ
ม
้
ใช่
โอ้ยโหดมากเด้อ
อื ม โอเล่นเก้าอี้เลื่อน
แค่นี้ฉันก็รู้สึกหอมแทนน้องแล้ว
จริง ก็ไปละปัง ละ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  ละละละอีเด้ออ่ะก็เต้นได้อยู่นะ ละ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  ละละดีนะ
โอ้ยบิวท่านี้เร็ว เย้ คืออันนี้ไม่ใช่อะไรน้องหอบ
เออมีมีข้างหลังด้วยมีเบื้องหลัง
น้องหอบ
เอออันนี้คือเหนื่อยอันนี้หอบไม่ไหวแล้วขอทิ้งตัวค่ะ
เออเชื่อเป็นฉันฉันก็ไม่ไหวแล้ว
ไปละไปละเนี่ยกูได้ท่าเดียวอะไรก็ไม่รู้สักอย่าง
อืม อย่างนี้ป่ะ
เนี่ยกูบอกแล้วเห็นปะเปิดมาก็คือแบบอย่างนี้เลยนะจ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 ะเออ
เออใช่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  เออ
เอาสิ
ได้อยู่ขายอยู่
ได้ทุกแนวเลยแม่ คือแบบ
โหดมากท่าเต้นเพลงเนี้ย
มึง คือเหมือนเล่นมือเออเหมือนเต้นแบบเล่นมือใช่ปะแล้วก็เต้นแบบเต้นแบบมีความแบบ
ใช่ใช่
เท่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ คือจังหวะน้องเขาแบบถ้าเป็นแปดจังหวะนี่คือท่าเต้นทุกทุกจังหวะมั้ง
มีแบบลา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  คือเป็นแบบหนึ่ง and สอง and สาม and สี่อะไรอย่างเงี้ยคิดว่า
สิเออเออประมาณนั้นอะ
คือคือทุกจังหวะแล้วก็มี and และ and และ and อีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
มึงแค่ดูกูยังเหนื่อยเลยอะ
ทำตามไม่ไหวแล้วจ้า
เฮ้ย จริงร้อนฉันเปิดแอร์อยู่นะแต่ฉันร้อนมากฉันชอบชุดก็คือชอบ
เออ ฉัน ฉันว่าเดี๋ยวฉันจะกลับไปดูอีกรอบหนึ่งอืม
จริง
อืม
ซอฟน่ารัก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 ท่าเดียวรักฉัน
ไม่ประเด็นคือน้องเขา
เฮ้ยเพลงนี้ดี
move น้องเขา move ทางร่างกายเลยไงมันแบบอืม
จริง
energy
มึงแล้วมันคือเดี๋ยวคุกเข่าเดี๋ยวยืนเดี๋ยวย่อเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวย
ใช่
กตาออมยกขาขึ้นมาแบบ
ใช่ เออแต่ฉันชอบชุดตาออมมากชุดสีเขียวฉันรู้สึกว่ามันแบบ
ชุดสีเขียวใช่ปะ
เออเท่
เฮ้ยแต่ชุดชุดโจลินคือแซ่บอยู่นะ
อ่าใช่ก็เออ
เออ
ใช่ดีอ่ะ
เหมือนไม่ได้ดูบางทีก็ไม่ได้ดูชุดคือดูแต่เต้น
เออเหรอ
คือชอบชุดชอบชุดสีสีขาวดำของของพันน่ะ
โหดมาก อ๋อที่มัน
แซ่บ แบบเออเห็นคอ
ที่มันมีสีแดงๆ ที่บิวบอกใช่ไหม
ยา yes sir อ๋อบอกว่ากางเกงแฮนน่ากางเกงแฮนน่าชุดหนึ่งอ่ะเหมือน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 ลิซ่าเฮมันนี่ที่แบบแหวก
เออ อ่าอ่า
ตรงขาเออขึ้นมา
อ่าอ่า เห็นอยู่เห็นอยู่
ต้องหาซื้อแล้วปะต้องได้แล้ว
ใส่แล้วไม่ได้สวยเหมือนเขานะ
จริงแต่ว่าแบบเราต้องตามเทรนด์ค่ะ
เออนิดนึงใช่ป่ะคะ
เฮ้ยเพลงนี้ดีอ่ะ
ดีดี
ดีแบบตอนแรกนึกว่าจะออกมาเป็นแบบ dance performance ที่ยืนกันแบบเจ็ดคนแล้วก็สลับแถวสลับแถวอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือแบบเปลี่ยนมุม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 ไปเรื่อย
อืม อันนี้เขาถ่ายแบบสตูดิโอเดียวกันปะ
ๆเธอได้ยินเสียงอะไรจากที่บ้านฉันปะทุกคนขอโทษนะคะน่าจะอะไรสักอย่างขายอะไรสักอย่างน่าจะเข้ามาในซอย
ไม่เป็นไรค่ะ
อืมเขายังไม่ไปอ่ะทุกคนแล้วยายเก่งถามว่าอะไรนะ
ตัดออกชิป
เออขอขอคันค่ะ
เออ เหมือนกับว่าเขาถ่ายในสตูดิโอเดียวเลยปะอย่างเดียว
อืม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 ไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนคิดว่านะ
อืม ดีสนุก
จริง
แต่เต้นตามไม่ได้เสียใจตรงนี้แหละ
เอ้ยเพลงนี้ยากเพลงนี้ยากจริง
ทางมันยาก เออ
แบบเพลงเพลงแรกๆหรือว่าเพลงเพลงอื่นๆก็ยังพอดูว่าแบบยังพอได้นะแต่อันนี้คือแบบอันนี้คือสุดอันนี้คือมัน
อืมอืมอืม อ่ะแต่ว่าต้องต้องชื่นชมน้องนิดนึงคือ performance การเต้นของน้องอ่ะมันเป็นอะไรที่ดูเหมือนทุ่มสุดตัวมากทุกคนมันเต้นแรงมากคือแบบ
อืม จริง เออ
แล้วแล้วประเด็นคือน้องเขาเก็บสีหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือมันดูไม่เหนื่อยเลยอ่ะ
อืมอืม คนดูอย่างเราคือหน้าเหนื่อยแล้วนะ
คือคือเหนื่อยคือเหนื่อยแทนน้องแล้วนะพูดเลย
อืมอืมอืม
อืม
ชอบอะคือแบบเหมือนเรื่องเรื่องเต้นคือสุดสุดจริงๆคือเรารู้สึกว่าเขาออกเต้นมาหลายเพลงนะอะไรอย่างเงี้ยเออตอนแรกก็คิดว่า
ใช่ใช่ อืม อืม
เพลงนี้เต้นอีกมันจะขนาดไหนมันจะเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะเหมือนเพลงก่อนๆไหมเพราะว่ามันเต้นเยอะมากเลยอะไรเงี้ยอู้แต่แบบเพลงนี้กลับกลายเป็นว่าคือแบบ
อืม เออเออ แรงมาก
น้องๆทุกคนคือเออจริงถ้าเต้นก็คือ
ความรู้สึกความรู้สึกเหมือนแบบว่า น้องเขาเต้นแบบฉันไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
วันนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้เต้นแล้ว
เออแบบ ฉันกำลังฉันกำลังถ่ายทำ
เราว่าเพลงบิวด้วยแหละเพลงแบบ
เออใช่เพลงมัน
เออเพลงเพลงมันแบบ
มันมาก
บัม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 เออมันมันเราว่าเพลงนี้มันกว่าเพลงอื่น
มันก็เลยแบบสุดตัวใช่ปะเออ
จริงใช่ ชอบต้องดูอีก
ก็ชอบ
ต้องแล้วป้าอะไรอย่างเงี้ย ต้องดูอีก
เออเดี๋ยวจะกลับเดี๋ยวเสร็จอัดคลิปนี้ก็คือจะกลับไปดูอีก
ใช่ค่ะ
ชอบ
เดี๋ยวกลับไปแกะท่าให้แต่ว่าขอขอกลับไปทำงานก่อนนะ ขอกลับไปทำงาน
วันนี้เราจะมาแบบสั้นๆหรอ
วันนี้เรามาแบบเรานี่วันนี้เรามาเพื่อตามเทรนด์ค่ะเราจะต้องไม่หลุดเทรนด์คือน้องๆมา
อ่า อืม
เขาเรียกว่าอะไรมา
มาอัพให้เราใช่ไหม
ใช่
อืม
มาให้หายคิดถึงเราก็ต้อง react ให้หายคิดถึงเหมือนกัน
ใช่ ก็รีบดูก่อนเดี๋ยวเราจะคุยกับคนอื่นเขาไม่รู้เรื่อง
จริงเราเชื่อว่ามีคนอื่นๆที่ subscribe เรารออยู่
ใช่
คนที่เข้ามาดูอ่ะก็อย่าลืม subscribe เราสองคนด้วยนะคะ
เข้ามาคุยกันได้นะคะว่าชอบไหมกับคลิป
นี่ค่ะ
performance ของน้องๆเขาอันนี้
ใช่มาพูดคุยกันได้เลย
ว่าแบบเออชอบ
ซึ่ง
part ไหนนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม
แล้วสองคนตอบแน่
ชอบ part ไหนอยากอยากให้บิวกับเก่งเต้น part ไหนก็บอกได้ค่ะ
อยากให้บิวเต้น part ไหนบอกบิวได้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวเก่ง
บอกบลาบลาบลา
เดี๋ยวเก่งอัดคลิปให้เดี๋ยวเก่งอัดคลิปให้
ทุกคนทั้งเพลงคือได้แค่นี้บอกบลาบลาบลา
เออนั่นแหละใช่
กับยักไหล่ยักคอฉันได้แค่นี้แหละ
คือถ้านั่งก็ไม่ไหวนะแก่แล้ว
จริงไม่สามารถค่ะ อยากจะเป็นส่วนหนึ่งใน
เออ
โฟร์ อี เหมือนกันแต่ว่าเราไม่สามารถจริงๆและไม่สามารถลุกนั่งแล้วก็ยกขาได้ขนาดนั้น
เออ
คือถ้าใช่ฉันยกขาแบบตาออมคือตะคริวฉันต้องกินแน่ๆอ่ะถ้าให้ฉันยกท่านั้นเลย
คงแบบ ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
พี่คะแบบนี้ค่ะตะคริวค่ะ
ก่อนเลย เอออะไรประมาณเนี้ย อืม
ชอบอ่ะชอบแบบบอกไม่ถูก
อืม
ปกติเพลงอื่นจะดูแล้วรู้สึกว่ามีความหวีดมีความเขินมีความคลั่งรักอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือแบบ
อืม
<gasps> สุดเต้นอีกเอาอีกลูกแม่เต้นอีกค่ะชอบ
ยอมรับในความสามารถ
จริง ทุกคนคือดี
ใช่ดีมากแล้วทุกคนคือแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะมาในอารมณ์เดียวกันอะคือแรงก็แรงเท่าๆกันอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมันคือมันทำมันทำให้แบบเราดูแล้วรู้สึกแบบเออ
เหมือน
เออมันสมบูรณ์แบบนะในคลิปเนี้ยแบบทุกคนเต้นแบบลายเท่ากันแรงเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยคือมันดูดูแล้วมีพลังอืม
จริง เขาเรียกว่าอะไรกระดูกเบอร์เดียวกัน
เอออะไรประมาณเนี้ยเหมือน
เออดูกระดูกแบบอืม
ไม่มีใครยอมใครอะไรประมาณนี้ด้วยปะ
เราก็ดูแบบไม่มีใครหลุดอ่ะแบบกางแขนก็ดูแบบเท่ากันดูแบบโอ๊ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ลูกนึกว่าก๊อปปี้วาง
ดู <laughs> มันไม่มีมันไม่มีใคร
<laughs>
drop เลยอะในใน เอ็ม วีนั้นไอใน
เออจริง
performance นั้นอะอืม
เหมือนต้องสู้กันตลอดเวลาฉันต้องแบบ
เออ
มาไปแล้วก็
เธอไลใช่ไหม <laughs>
ดูฉันต้องแรงสู้อะไรอย่างเงี้ย
เอออะไรประมาณเนี้ย
ขนาด อาร์ ไอ ที่ดูเป็นลุคหวานอะเพลงนี้ก็คือแบบ อืมอืมทุกคนคือสู้
ใช่แล้วก็แฮนนาแฮนนาใช่ไหมอืมก็รู้สึกว่าแบบว่าเต้นแรงเท่าคนอื่นเขาใช่
อืม สู้สุดใช่
ตอนแรกตอนแรกคิดว่าน้องคิดว่าน้องแบบโอเคสาย
มา
vocal แหละอะไรประมาณเนี้ยแต่ก็เปล่าจ้าเปล่าน้องก็
เออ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 
dance
ใช่เหมือนเหมือนเราหาเราหา main เขาเรียกไม่ได้ไม่ได้ main เด็กเขาเรียกอะไรนะเราหาไม่ได้เลยว่าแต่ละคนน่ะเด่นด้านไหนเพราะว่าทุกคนคือได้ทุกด้านทุกแบบอืม
เด่นหมดเลยได้ทุกด้าน โอ้ยภูมิใจในตัวน้องอีกแล้ว
ภูมิใจอ่ะเด็กไทยอ่ะจริงเป็นไง
ทำไมเธอต้องพูดตามฉัน
อ่ะฉันหยิกเธอฉันพูดก่อนอะไรอย่างเงี้ย
โอเคก็คือฉันติ่งน้องไปแล้วจ้าจบ
เราได้พาเก่งเข้ามาสู่ในวงการ for I เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน
จริงๆฉันตกไปตั้งแต่คลิปแรกแล้วจ้า
คือความสามารถแบบ ก็นะแล้วบวกกับความน่ารักเอก
ใช่คือดีดีมากค่ะ
เนาะ
เฮ้ยรักและ โอเคเราไปกันดีกว่าเนอะบิวคลิปนี้
ใช่ วันนี้มาแบบมาแบบเร่งเร่งรัดนิดนึง
ใช่ เร่งรีบ <laughs> ให้เพื่อนกลับไปทำงานต่อ
เร่งรีบ คลิปนี้ไปทำงานต่อ
<laughs> ทุกคนก็อย่าลืมนะคะ มาพูดคุยกับพวกเราได้นะ เดี๋ยวเราอยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนอ่ะชอบเอ่อ performance นี้ไหมอืม
ใช่ มีมุมมองยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์กันนะคะ มาพูดคุยกันได้เลย
ใช่ค่ะ
ฝากน้องๆ 4EVE แล้วก็ฝากพวกเราบิวกับเก่งช่อง Lady to See ด้วยนะคะ
ค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวไปก่อนค่ะ
บาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายบิว
บ๊ายบาย ไว้นะเจอกันแบบไม่ต้องผ่านโซเชียลมีเดียค่ะ
โอเค มันจะเป็นแบบ another special day <laughs> โอเค
Yes sir บ๊ายบาย
บ๊ายบาย